ทาดาวันนี้นะคะ เรามีของจะมาป้ายยาทุกคนสำหรับคนที่มีปัญหาโรคเหงือก นั่นก็คือตัวนี้เลย ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แบบ คือลูกรักมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่ใช้ตัวนี้แล้วนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาสุขภาพเหงือกหรือว่าโรคปริทันต์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใช้ยาสีฟันตัวนี้เนี่ยควบคู่กับการรักษาจากทันตแพทย์ได้อีกด้วย เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีสมุนไพรแบบจุกๆ ได้ลองใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าปากของเราเนี่ยหอมสดชื่นแล้วก็ปัญหาสุขภาพเหงือกที่เคยเป็นเนี่ยมันหายไปเลยค่ะทุกคน ถ้าใครไม่เชื่ออยากมาพิสูจน์นะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรค่ะทุกคน ราคาไม่แรงที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ดีมากๆ เรานะคะ ลองใช้ตัวนี้มาจากที่เพื่อนแนะนำมา เพราะว่า ไม่อยากพูดเลยอายมาก ตอนแรกมีปัญหากลิ่นปากนะคะ เพื่อนแอบทักแล้วเพื่อนก็แนะนำมา แล้วก็ตั้งแต่ใช้เนี่ยมั่นใจขึ้นอยากจะส่งต่อให้กับทุกคน ใช้ตัวนี้ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรค่ะบ๊ายบายกดสั่งซื้อที่ช่องทางนี้เลย